หน้าร้อนที่ประเทศญี่ปุ่นจะไปทำไม หลายๆคนกำลังคิดแบบนี้อยู่แน่ๆเลยล่ะค่ะ แต่หน้าร้อนของญี่ปุ่นเนี่ยมีเสน่ห์ไม่เหมือนกับฤดูอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราสามารถไปทำอะไรได้บ้างในซัมเมอร์ที่ญี่ปุ่น หน้าร้อนของญี่ปุ่นจะเริ่มในช่วงกลางเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายน และเดือนที่ร้อนที่สุดก็คือเดือนสิงหาคมค่ะ ช่วงนี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยตั๋วเครื่องบินก็จะถูก รวมทั้งที่พักก็ราคาไม่แพง และที่สำคัญนะคะ เราสามารถชมสวนดอกไม้สวยๆ เราจะไปกันที่นาบานาโนะซาโตะจังหวัดมิเอะค่ะ นาบานาโนะซาโตะสวนสนุกและสวนดอกไม้แห่งจังหวัดมิเอะ มีดอกไม้ต้นไม้นานาพันธุ์ ช่วงมีนาถึงกรกฎาคมเนี่ยเขาก็จะมีการจัดเทศกาลดอกไม้ ซึ่งเต็มไปด้วยดอกบ๊วย ชิดาเระ ซากุระ ดอกทิวลิป ดอกกุหลาบสวยๆมากมาย ดอกไฮเดรนเยีย และก็ไอริส และที่นี่นะคะก็ยังเป็นสวนดอกทิวลิปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นอีกด้วย ข้างในเรือนกระจกมีดอกกุหลาบหลากหลายพันธุ์เมื่อมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ทำให้เราสดชื่นมากๆเลยล่ะค่ะ
ความรู้สึกของการมาที่นี่เหรอ ที่นี่สวยนะ สวยมากๆเลย ก็ถ้าเรามาช่วงหน้าร้อนแบบนี้เราก็จะได้เห็นดอกไม้ที่อยู่ในฤดูร้อนเนี่ยบานเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีพวกดอกกุหลาบ ดอกไม้หลากหลายสี แล้วก็จะมีพืชพันธุ์แปลกๆ ถือได้ว่าที่นี่เป็นสถานที่สวย แต่ว่าถ้ามาในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่นาบานาโนซาโตะเนี่ยเขาก็จะมีการประดับไฟเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นอุโมงค์ไฟ อันนี้ก็จะได้บรรยากาศโรแมนติก แต่ว่าอย่างที่บอกเราชอบหน้าร้อนเราก็เลยเลือกมาที่นี่แหละ
เมืองอิเซะเป็นเมืองเล็กๆในจังหวัดมิเอะนะคะ เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าอิเซะจิงกู ศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดด้วยอายุกว่า 2,000 ปี ว่ากันว่าในแต่ละปีเนี่ยมีคนญี่ปุ่นมาที่นี่ไม่ต่ำกว่า 8 ล้านคนเลยทีเดียว
พอเราเดินเข้ามาด้านในเนี่ยโหบรรยากาศสดชื่นมากๆเพราะว่ามีลำธารใสขนาดนี้เลยแต่ว่าพอเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นชาวญี่ปุ่นนะคะก็จะมาล้างมือกันที่นี่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเข้าศาลเจ้าเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าเราเนี่ยจะต้องชำระล้างทั้งมือทั้ง ปากทั้งความคิดให้บริสุทธิ์นะคะเขาก็เลยต้องมาล้างมือก่อนเข้าศาลเจ้านี่แหละสถานที่ที่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมาล้างมือกันที่นี่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็ได้บรรยากาศดีค่ะแล้วก็น้ำที่นี่เนี่ยเย็นแล้วก็ใสมากๆคือคนอื่นเขาล้างแค่นี้แต่วันนี้เราขอล้าง ทั้งมือจุ่มลงไปเลยได้ไหม โอ้ยสบายมาก เมื่อกี้เราเห็นสาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งเขาเอาเครื่องประดับเหมือนพวกแบบกำไลหยกพวกข้อมือต่างๆเนี่ยตอนแรกเขาก็มาล้างน้ำก่อนสักพักหนึ่งเขาก็ค่อยๆหย่อนมือลงไปแล้วก็เอาหน้าลงไปล้างน้ำเลยทีเดียวนะคะก็ถือได้ว่าเป็นลำธารที่ชาวญี่ปุ่นเขาก็เชื่อเหมือนกันเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ที่นี่ก็เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันต่อค่ะ
ศาลเจ้าอิเซะจิงกูเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่และมีความเชื่อว่าเป็นที่สถิตของเทพีแห่งดวงอาทิตย์หรืออามาเทระสึ
นี่ก็คือจุดสักการะของศาลเจ้าอิเซะจิงกูนะคะชาวญี่ปุ่นเดินทางมาประมาณ 9 ล้านคนต่อปีเพื่อมาอธิษฐานแล้วก็สักการะศาลเจ้าที่นี่ค่ะส่วนใหญ่ที่เขามาขอเนี่ยนะคะก็จะอธิษฐานเรื่องราวของอยากจะให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะที่นี่ มีความเชื่อนะคะชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องเดินทางมาสักการะสถานที่แห่งนี้ให้ได้แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆขนาดจักรพรรดิของประเทศญี่ปุ่นเองก็ต้องเดินทางมาที่แห่งนี้ด้านในไม่สามารถถ่ายภาพได้นะคะก็เลยต้องขอเก็บภาพความประทับใจไว้ในความทรงจำก่อนละกันค่ะ
นอกจากศาลเจ้าหลักแล้วยังมีศาลเจ้าเล็กๆกระจายตัวอยู่ในป่ายักษ์กว่า 125 ศาลอีกด้วยค่ะ และมาเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงหน้าร้อนนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่มีงานเทศกาลเนี่ย เราก็จะเห็นผู้คนมากมายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ใส่ชุดยูกะตะ เดินไปเดินมาไปงานวัดบ้าง งานรำวงบ้าง เดินซื้อของเล่นเกมตามร้านค้าต่างๆ ชุดยูกะตะดูเผินๆก็อาจจะคล้ายกับกิโมโน แต่ใส่ง่ายกว่ากิโมโนเยอะเลยแหละค่ะ เพราะว่าเขาใส่กันแค่ชั้นเดียว
こんにちは私はพลอยเดส แปลงร่างเป็นคนญี่ปุ่นแล้ว ในที่สุดนะคะเราก็มาเป็นสาวญี่ปุ่นในชุดยูคาตะแบบนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีร้านนะคะที่ให้เราเนี่ยได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ก็เป็นบรรยากาศของญี่ปุ่นในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ก็ต้องเป็นชุดยูคาตะสีสันสดใสแบบนี้ค่ะ ขนมเยอะมาก <laughs> ขนมเยอะมากน่ากินทุกอย่าง มีพวกโมจิด้วยนะคะ เดี๋ยวของขึ้นชื่อที่นี่เนี่ยเราต้องมาชิมน้ำแข็งใสถั่วแดง แล้วยิ่งหน้าร้อนๆแบบนี้เนี่ยอากาศตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยก็พอๆกับเมืองไทยอะค่ะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะอบกว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นการมาชิมน้ำแข็งใสของที่เนี่ยถือว่าเด็ดจริงๆ
All these words, they've been oversung. All the ways to say that you are mine. But the moment that our eyes aligned, I'll remember for a long, long time. Oh, maybe
ありがとうござい ます
our love may be.
มาแล้วสิ่งที่เรารอคอยกันมาในช่วงหน้าร้อน นี่ก็คือมัทฉะคากิโคริ มัทฉะคือชาเขียวน้ำแข็งใส ที่เป็นชื่อร่ำลือมากๆว่าอร่อยสุดๆไปเลย งั้นเดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะต้องลองชิมกันก่อนนะคะ อ๋อ นี่ก็เป็นเกรดน้ำแข็งใส แต่อย่างที่บอกว่าน้ำแข็งใสของที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ใช่เกรดใหญ่ๆนะ แต่ว่าจะเป็น เกรดเล็กๆละเอียดละเอียดแล้วเดี๋ยวข้างในเนี่ยมีถั่วแดง อร่อยเย็นชื่นใจ หวานๆ ได้รสชาติของมัทฉะชาเขียว ว้าว
ถนนโอคาเงะโยโกโจที่จังหวัดมิเอะค่ะ ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่อยู่หน้าศาลเจ้าอิเซะจิงกู ถนนเนี่ยคึกคักไปด้วยผู้คน เพราะว่าทั้งสองข้างทางนะคะ มีร้านค้าแบบโบราณ ร้านขนม ร้านคาเฟ่มากมาย ให้เราได้เดินเล่นกันเพลินเลยล่ะค่ะ บอกแล้วไงคะว่ามาเที่ยวญี่ปุ่นหน้าร้อนก็สนุกไปอีกแบบค่ะ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ อยู่บ้านก็ช็อปได้ นิตยสารเที่ยวรอบโลก และหนังสือในเครืออธิตา สั่งซื้อได้ที่ Line แอดเที่ยวรอบโลก Checklist Travel Service สนใจโปรโมทแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร โรงแรม รีสอร์ท ติดต่อ Line แอด Checklist Travel
อากาศดีอ่ะ ชอบจังเลย
อีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบทำมากในช่วงหน้าร้อนก็คือการปั่นจักรยาน
เมื่อกี้เป็นทางลาดตอนนี้เริ่มเนินเริ่มมาแล้ว อีก 400 เมตรเราจะถึงจุดชมวิวแล้วปั่นดีกว่า เร็วไปไหมเนี่ย ใกล้ถึงจุดชมวิวแล้วเราเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันสวยมาก
ไปชมวิวกันที่อาโกะเบย์ช่วงพระอาทิตย์ตกดินจะเป็นช่วงเวลาที่สวยมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะเราสามารถเห็นอ่าวอาโกะได้อย่างสุดลูกหูลูกตา วิวทิวทัศน์ที่เราเห็นนะคะ ก็จะเห็นซอกอ่าวเล็กๆจำนวนมาก แล้วก็มีหมู่เกาะมากมาย และเมืองชิมะก็ได้ถูกยกย่องว่าเป็นทะเลอีเจียนแห่งญี่ปุ่นเลยค่ะ สวนส้มกามาโกรินะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่อมากๆเลยค่ะ เราสามารถเก็บผลไม้ได้นานาชนิดหมุนเวียนกันตลอดทั้งปี
แทนอุปกรณ์ของเราค่ะ มาเก็บเมลอนเขาให้กรรไกรมา หนึ่งอัน ก็ที่นี่เนี่ยจริงๆมันมี เก็บผลไม้ได้ทั้งปีนะคะ ถ้ามาช่วงต้นปีเนี่ยจะเป็นพวกสตรอเบอรี่เนาะแล้วก็กลางปีแบบนี้เนี่ยจะเป็นเมลอน แล้วก็ช่วงเดือนตุลาเนี่ยจะเป็นพวกส้มนะคะ ส้มที่นี่ดังมากคือส้มมิกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปนี่ก็คือ สวน เมลอนของเรา กำลังตามหาลูกเมลอนอยู่ค่ะ ที่นี่เขามีหลากหลายแพ็กเกจนะ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะมาเก็บลูกเมลอนเนี่ย1ลูกใช่ไหม ราคา 2,200 เยน แล้วก็จะมีเลือกกินเมลอนได้2ชิ้น อันนี้ 2,200 เยน แต่ถ้าใครชอบเมลอนมากๆค่ะ จ่ายไปเลย 4,000 เยน ตัดได้1ลูกแล้วก็ไปกินบุฟเฟ่ที่ศูนย์เขาจะมีแบบศูนย์บุฟเฟ่นะ กินเมลอนไม่อั้นเนี่ย 4,000 เยน เราว่านะ เอาบุฟเฟ่ไปเลยดีไหม <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะ มีตะไคร้1อันกับการตัดเมลอนนะคะ เตรียมพร้อมนะ ขออนุญาตตัดนะคะ ตรงนี้ก่อน1อัน ชึบ ตรงนี้มันจะเป็นก้านของเมลอน1อัน ชึบ โอ้โห แล้วก็ต้องตัดด้านบนให้เหลือสัก3เหนียวเหนียวว้าย <laughs> ออกมาแล้ว นี่แหละค่ะ เมลอนที่จะกลับบ้านไปพร้อมกับเรานะคะ ลูกนี้เลย หนักมากเลยอะ อย่างที่บอก ลูกเล็กลูกใหญ่ไม่สำคัญ ราคาเท่ากันหมด ในที่สุดเราก็จะมากินเมลอนบุฟเฟ่นี่เลย ถ้าสมมุติว่าเราจ่าย 2,200 เยนเราได้แค่ 2 ชิ้น แต่ถ้าเราจ่าย 4,000 เยนเราได้ unlimited <laughs> ดูหน้าก็รู้ <laughs> ว่าเป็นคนชอบบุฟเฟ่อ๋อ เมลอนเย็นๆท่ามกลางอากาศร้อนของคามาโกริสดชื่น อร่อยจริง เกาะทาเคชิมะในเมืองกามาโกรินะคะ เป็นเมืองที่มีชายฝั่งติดกับทะเล ซึ่งเกาะทาเคชิมะเนี่ยเป็นเกาะเล็กๆที่สวยงาม ยังถูกกำหนดให้เป็นอนุสรณ์สถานทางธรรมชาติแห่งชาติอีกด้วยค่ะ ถ้ามาในช่วงหน้าร้อนค่ะ เราก็จะได้เจอกับบรรยากาศของชาวเมืองออกมาเล่นน้ำกันอย่างมากมาย
体の大きなレトリバー、
และบนเกาะแห่งนี้นะคะก็มีศาลเจ้ายาโอโตมิ
また
ซึ่งโด่งดังเรื่องการขอพรความรักและคลอดลูกอย่างปลอดภัย
しゃがないでください。今世界が大変だから。私は小さな天使、また2 plus 2 plus 2 plus いろんな連鎖反応、また2 plus 2 plus 2 plus。
และเราก็มาถึงแล้วนะคะ บนศาลเจ้ายาโอโตมินะคะ ก็เดินมาสักพักหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยยาโอโตมิเนี่ยมีความหมายนะคะว่ามีความหลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เดินทางมาเนี่ยถือได้ว่าขอพรได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นขอเรื่องของการเรียน การงานนะคะ หรือว่าเรื่องของความรักสุขภาพก็ได้เช่นกันนะคะ แน่นอนค่ะ เจอหน้าเราแบบนี้เราไปที่ศาลเจ้าที่ขอความรักเลยนะคะ ด้านหลังเป็นศาลเจ้าที่ใหญ่มากนะคะ ก็เดี๋ยววิธีการขอเราเคยมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็บอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวคราวนี้มาขอเรื่องของความรัก <laughs> ไป นี่ค่ะโกเอ็นหรือว่าเหรียญ5เยนนะคะ มีความหมายว่าเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเราจะติดต่อกับเทพเจ้าค่ะ เราต้องใช้เหรียญนี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไปขอพรกันนะคะ และมีเทคนิคอยู่ว่าถ้าสมมติว่ามาขอพรกับเทพเจ้าที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยต้องบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เทพเจ้าไปให้พรเราถูกต้องที่ประเทศไทยนะคะ บอกที่อยู่ด้วยไปค่ะ
誰のものでもないでしょう。でも見た目が取り柄のあなた、また鏡ばかり見てる。裏庭に花が咲いた、花が花が咲いた。私は小さな天使。
และนี่ก็คือการเดินทางมาขอพรบนเกาะทาเคชิมะของพลอยเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ หวังว่าหลังจากนี้เราคงจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ อยู่บ้านก็ช็อปได้ นิตยสารเที่ยวรอบโลก และหนังสือในเครืออธิตา สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเที่ยวรอบโลก Checklist Travel Service สนใจโปรโมทแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร โรงแรม รีสอร์ท ติดต่อ LINE แอด Checklist Travel
この手筒花火の火の粉を浴びると、
และวันนี้เราพร้อมแล้วสำหรับการไปงานเทศกาลประจำปี
無病息災、
แปลงร่างแล้วนะคะ
家内安全のご利益があると伝えられています。
เสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นชุดกันไฟแบบพิเศษค่ะ ที่เราจะเห็นนักแสดงด้านหลังของเรานะคะเขาก็จะต้องใส่แต่งตัวแบบนี้เพื่อเวลาเกิดอุบิเหตุประกายไฟต่างๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะ
ただいまから開演までのお時間、本日の炎の祭典で手筒花火を披露する
กันพวกประกายไฟได้และเมื่อกี้เราทำเวิร์กช็อปไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็น
三河伝統手筒花火連合会に所属する各団体から
ที่ เอาไว้ถือ
えりすぐられた男前衆が
เวลาที่เขาจะจุดดอกไม้ไฟแต่นี่เป็นขนาดเล็กนะคะตื่นเต้นแล้วล่ะค่ะว่า
男前衆との写真撮影もお楽しみいただけます。
ไม่รู้ว่าการแสดงเนี่ยจะ excite จะแบบว่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะงั้นเดี๋ยวเรา
なお、男前という基準は当団体費でありますこともあらかじめご了承ください。
ไปชมพร้อมกัน ใส่ชุดนี้ดูได้ไหมอะ
เทศกาลพลุมือ โทโยฮาชิ เทเซสึ Firework ในบันทึกกล่าวว่าเจ้าของปราสาทโยชิดะเป็นผู้จัดขึ้นในปี 1560 โดยจะมีคนถือพลุยาว 1 เมตร ที่มีดินปืนอัดแน่นด้วยมือ เพื่อให้ผู้คนได้ชมพลุที่ปะทุ ถือเป็นเทศกาลพื้นเมืองที่มีเฉพาะเมืองโทโยฮาชิเท่านั้นนะคะ
แค่นี้ยังเหนื่อยเลย ยังไม่จุดดอกไม้ไฟยังตื่นเต้นขนาดนี้เลย ถ้าจุดดอกไม้ไฟจะขนาดไหนเนี่ย งานดีงานดี
เทศกาลนี้นะคะจะได้นักแสดงซึ่งเป็นชาวเมืองโทโยฮาชิ ฝึกฝนกันจากรุ่นสู่รุ่น ต้องใช้ความกล้ามากๆ และบางคนก็เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ซึ่งตัวแทนแต่ละหมู่บ้านค่ะ ก็จะมีการแสดงที่แตกต่างออกไป บางครั้งก็ถือพลุขนาดใหญ่ บางครั้งก็ถือพลุขนาดเล็ก แต่ทั้งหมดนะคะต้องใช้การฝึกฝนและความกล้าหาญอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ขณะที่การแสดงเริ่มต้นนะคะ ทุกวินาทีเรายังคงรู้สึกตื่นเต้นและระทึกใจค่ะ และภาพที่เราเห็นนะคะ ก็เหมือนกับเรากำลังชมฝนที่ตกลงมาเป็นประกายไฟค่ะ ชาวเมืองโทโยฮาชิที่มาแสดงนะคะ ก็จะสวมเสื้อที่กันสะเก็ดไฟเพื่อป้องกันร่างกาย แต่ว่าบางคนก็อาจจะโดนประกายไฟทำให้บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ ถึงแม้ว่าจะดูอันตรายนะคะ แต่นี่ก็คือความสวยงามและความอลังการที่เราจะหาชมได้เฉพาะในเมืองโทโยฮาชิค่ะ
เอ๊ นี่แหละค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลนะคะ จัดมาต่อเนื่อง 24 ปีแล้ว แล้วก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ หลากหลายวัย ซึ่งเป็นตัวแทนหมู่บ้าน แล้วก็มาจุด ดอกไม้ไฟนะคะ เก่งมากๆทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ประทับใจมากๆนะคะ เดี๋ยวยังมีจัดอีกหลายครั้งเลยนะคะ ติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ booking ไว้เลย อันนี้เป็นสิ่งที่เรา recommend ค่ะ checklist
แม้ว่าซัมเมอร์จะมีอากาศร้อน แต่ก็ถือว่าเป็นการได้มาเที่ยวและก็เปลี่ยนบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ และที่สำคัญยังมีกิจกรรมน่ารักน่ารักมากมายให้ได้ทำ และนี่ก็คือการ checklist ของเรา กิจกรรมห้ามพลาดในช่วงฤดูร้อนกับ Summer in Japan ค่ะ